ซื้อจักรยานซื้อจักรยาน
ซื้อแล้ว
นะ
ซื้อแล้วแต่เป็น BM
mountain bike เลยแบบไหน
แต่เป็น BMX
ฮะ
แต่เป็น BMX
เฮ้ยของผมนะครับ mountain bike
ผมชอบ ขี่จักรยาน BMX แล้วข้างหลังมีที่ยืนเท้าไล่ผู้หญิงนักศึกษามาจับไหล่ แล้วก็ขี่ไปด้วยกัน
นะ อุ้ย
ลื่นลมแม้ไร้ลมลัน
ผม ฮะ
ลื่นลมแม้ไร้ลมลัน
ทำไมต้องขี่หลัง
เอ้าก็การที่ผู้หญิงเขาอยู่หลังแล้วเขาเอามือจับไหล่เราเนี่ยลมพัดใส่หน้าเขา
ทำไมต้องขี่หลัง
การขี่หลังเป็นสิ่งที่ดี
ทำไมต้องขี่หลัง
ที่อาจารย์ชอบทำไง
ผมรู้แล้วล่ะทำไมต้องขี่หลัง
ที่อาจารย์ชอบทำบ่อยๆไง
จริงๆล่ะคุณปิด มันไม่ใช่ผู้หญิงอะขี่หลังหรอก
ผู้หญิงขี่หลัง
ผู้ชายขี่หลังมั้ง
ไม่ ชอบผมไม่ชอบผู้ชายขี่หลังแต่ถ้าเป็นอาจารย์เนี่ยไม่แน่
<laughs> เฮ้ย
ถ้าอาจารย์มาขี่หลังผมเนี่ยหลังผมหัก
เฮ้ย
เพราะว่าอาจารย์ตัวเท่าหมี
<laughs> มันมีทัวร์จักรยานเกิดขึ้นสมัยก่อนต้องยอมรับว่าผู้ว่าท่านเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์นะสร้างทีมจักรยานสีเขียวขึ้นและให้การท่องเที่ยวเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะในกทมเนี่ยนะครับ
ช่วยอะไรได้ขี่ยานสีเขียวโลกจะดีขึ้นหรอหรือเราจะตอแหลขี่ยานสีเขียวแล้วดีขึ้นยังไง
อ้าว หนึ่งนะครับเขาได้เห็นอะไรที่ช้าลงได้สัมผัสในจุดที่เขาไม่ได้สัมผัสได้เข้าซอกซอยในส่วนที่ปกติไม่ได้เข้า
รถชนตายเปล่า
ไม่มีทางและเข้าแล้วก็ได้ไปกินอะไรในเรื่องของชาวท่านและเป็นเรื่องของวิถีชีวิตชาวบ้านตรงนี้ผมเห็นด้วยอย่างเต็มที่เลยทีนี้ประเด็นพวกนะพวกโรงแรมต่างๆเริ่มตั้งขึ้นแล้วนะครับแล้วตั้งเคาน์เตอร์ของตัวเองแล้วเกิดเป็นทัวร์อีก circuit หนึ่งเลยนะครับที่แข่งกับทัวร์ของกทมจักรยานสีเขียวซึ่งยิ่งดีหนักเข้าไปอีกทำให้เรื่องอะไรครับเรื่องเทรนด์ของโลกที่เป็นเรื่องของจักรยานเนี่ยกลับมาเป็นเรื่องของการใช้เนี่ยนะกับวิถีชีวิตของคนไทยแล้วเกิดการพัฒนาเรื่องวัฒนธรรม
มันเป็นแค่ emotional marketing หรือมันเป็นแค่ฟังก์ชันจริงๆ
ผมว่ามันประกอบกันหลายเรื่องนะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายเป็นเรื่องของอะไรหลายๆเรื่องด้วยซึ่งตอนนี้นะครับมันมีทัวร์ตอนนี้เราไม่พูดถึงทัวร์หากินแล้วนะครับเป็นทัวร์ที่เกิดขึ้นในกลุ่มพวกนักจักรยานซึ่งตอนนี้โตขึ้นมาเรื่อยๆอย่างทุกวันคืนวันพุธวันศุกร์เนี่ยเขาจะออกกันที่ลานพระรูป แล้ววิ่งกันรอบกทมเลยนะครับส่วนวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเริ่มที่บางนาตราดตรงหัวถนนเนี่ยนะครับพระรามสอง
เห็นแล้วมีเยอะ
โอ้ที่บางนาตราดเนี่ยเขาขับทัวร์กันไปไหนนะแม่ไปชลบุรีแล้วกลับนะครับส่วนที่บางไอ้ตรงพระรามสองเนี่ยนะครับเขาไปไหนเขาไปอัมพวาแล้วกลับนะขับ5 ชั่วโมง
ถ้าเป็นอาจารย์ปีเตอร์กันทำบ้างอ่ะ
ผมไปอยู่แล้ว
สมมติออกทุนให้อาจารย์ปีเตอร์กันอยากขับตรงไหนถึงตรงไหน
ตอนแรกนะครับผมก็กะว่าจากสุขุมวิทจะวิ่งไปเยาวราชซะก่อน
โอ้ยรถติด
ไม่มีทางกลางคืนสบาย
ขับกลางคืนใช่ไหม
ขับกลางคืน
งั้นอย่างนี้ผมเสนอเลยว่าเดี๋ยวผมออกทุนให้อาจารย์ปีเตอร์กันก็ต้องหาจุดขายกับ
เดี๋ยวอย่าพูดว่าออกทุนให้เอาตังค์มาก่อน
ต้องออก
ไม่เชื่อคนอย่างคุณเบี้ยวมาหลายหนแล้ว
ไอเดียก่อน
เอาไอเดีย
ขับรถไปนำหน้าผม
ไอ้ผมเป็นคนออกไอเดีย
ขับรถไปนำหน้าผมจักรยานแล้วก็จอดกลางถนนแล้วก็ร้องเพลงมาริวันร้อง
ฮะ
เพลงมาริวันร้องว่ายืนอยู่กลางลมฝนรถชนตายห่า